บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะถังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวา โอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกิจิเทโว เยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะธนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะสกกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังเอหิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตชนะโสทินานะสันตุปัตถวาสพเพทุกขาบูปสเมนตุเตสกกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังส ปาริราหูปัสสมนังธรรมเตชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสพเพพยาบูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสพเพโรคาบูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะถังสาสังโกนังอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันทุโนทีปังการิเทโวสุโปเทสีเกจิเทโวเยสโกปจัง นัตมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชนะสุทินานัสสันตุปัตถวาสพเพทุกขาบูปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาริราหูปสมนังธรรมเตชนะสุทินา นัสสันตุปัตถวาสพเพพยาบูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสกเตชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสพเพโรคาบูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโญหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวาโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสุสันทุโนทีปังกาเรเทโวสุโพเทสีเกจิเทโวเยสโกปะจังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสพเพ ทุกขาบูปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาหริราหู ปัสสมนังธรรมเตชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสพเพพยาบูปัสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตชนะโสทินา นัสสันตุปัตถวาสพเพโรคาบูปัสเมนตุเต